อยากจะ แชร์ประสบการณ์เรื่องการใช้คาถาเนี่ยค่ะสี่ให้ไม่หกค่ะ ก็ได้นำมาใช้แล้วนะคะ ก็ทำให้เราแบบจับกิเลสตัวเองได้ว่า เวลาที่ เราจะพูดเนี่ยคือมันทำให้ เราคิดมากขึ้นว่าเราตั้งศีลไว้อะค่ะ ก็ทำให้รู้ว่าเนี่ยเราจะพูดแทรกอีกแล้วนะจะพูดสอนอีกแล้วฟังยังไม่ทันจบเลย เป็นอีกแล้วทั้งๆที่เรารู้ว่าคนฟังอ่ะเขาไม่ชอบให้เราสอน <laughs> แต่ทั้งๆที่เรารู้เราก็ยังยึดดีอะค่ะว่าแบบแต่ถ้าเขารู้เนี่ยเขาก็อาจจะเอาไปใช้ได้นะเพราะว่าในสิ่งที่เขาพูดมาเนี่ยคือแบบ คำแนะนำพวกนี้คือเราลองมาใช้กับตัวเองแล้วแล้วเรา รู้สึกว่าเราแก้ปัญหาได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พยายามจะแทรกอย่างนี้ตลอดเลย แต่จริงๆแล้วคือเขาไม่รับอะค่ะ แล้วพอใช้คาถาสี่ให้ ก็จะท่องเวลาฟังพ่อบ้านพูดเล่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะให้เวลาฟังเขาให้ความเข้าใจ ให้อภัยให้ความร่วมมือคือจะท่องอยู่ในใจทำให้ฟังได้มากขึ้น เป็นผู้รับฟังมากขึ้นจากที่พยายามจะแบบ ใจมันอยากจะสอนอยากจะบอกแบบเหมือนเราได้วิชาดีๆมาก็จากการฟังธรรมะเนี่ยแหละค่ะเป็นหลักที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเราก็อยากจะบอกเขาว่าคิดอย่างนี้สิ แบบถ้าคิดอย่างนั้นมันทุกข์นะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่เขาก็ยังรับไม่ได้อะค่ะก็ต้องใช้คาถาท่องแล้วก็กดข่มอยู่ว่า พยายาม ตั้งอธิศีลเรื่องศีลข้อสี่เนี่ยค่ะแล้วก็อ่านใจตัวเองก่อนที่จะพูดอ่านอารมณ์ ความแบบ โทสะแล้วก็มันก็จะมีขึ้นมาแบบบางทีเราพูดด้วยอารมณ์ โดยที่เราแบบเฮ้ยเราไม่รู้ตัวบางทีเขาก็บอกเราด้วยนะว่าเนี่ยทำไมต้องขึ้นเสียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่รู้ตัวเราก็แบบเราปกตินะอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วอ่ะพอมา ตรวจศีลบ่อยๆอะค่ะทำให้เรารู้ว่าแบบ ทำไมเราไม่รู้ตัวเองว่าไอ้ขึ้นเสียงของเราเนี่ยมันอารมณ์มันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็สำรวมมากขึ้นนะคะก็ขอแชร์เท่านี้ค่ะ
ดีมาก
ขอบพระคุณค่ะ
เอาโมทนาสาธุ
ค่ะ
เมื่อกี้นะมาได้คิดอีกอย่างหนึ่งว่า <clears throat> บางที มันไม่ได้ทั้งวันหรอกที่เราจะโกรธเขาไม่ชอบใจเขา ส่วนใหญ่แล้วเราไม่ได้โกรธเขาด้วยซ้ำไปในตลอดทั้งวัน24 ชั่วโมงเนี่ย มีโกรธอยู่นิดหน่อย เฉพาะ ตอนเห็นหน้า ตอนไม่เห็นหน้านี่มันก็ ไม่มีอะไรนะก็ไม่เห็นโกรธอะไร เพราะฉะนั้นตอนที่ เราไม่โกรธ นะไม่มีอารมณ์อะไรเนี่ยธรรมะ ตอนนั้นเป็นโอกาสของการให้ อย่างคือทำความดีให้เขา เผลอไม่ มันไม่เจอหน้านะ เขียนเอาก็ได้ มาเคยทำคนใกล้ตัวแล้ว พูดกันยากเขียนจดหมายน้อย สอดไว้ตรงประตู ก็ยังไม่ตื่นเดี๋ยวตื่นมาเขาจะได้อ่าน แต่โดนเขาว่าอีกนะทำไมไม่มาพูด ไม่เขียนทำไม เอา คือเราก็พยายามจะทำดีแล้วก็เรียนรู้อาการอารมณ์ของเราด้วย มันยังทำดีไม่ได้เพราะอะไรยังไงสามาเทศไปเรื่อยๆ มันต้องได้นะ พอได้แล้วก็เพิ่ม โดยเฉพาะจังหวะที่เราไม่มีอารมณ์นั้นอันนั้นอ่ะสามารถบิวอารมณ์ดีๆทำได้ทำตั้งแต่ในใจเราก่อนเลย ยิ่งคนใกล้ตัวเนี่ย คู่เราอ่ะ ก่อนนู้นน่ะตอนใหม่ๆมาเนี่ยโอ้โห อะไรก็ดีหมด เพลงก็บอกว่า เห็นนก น้องบอกว่าไม้ก็ใช่พี่ก็ว่าไม้ไม้ไปเลย ตอนนั้น นึกถึงตอนวันเก่าๆ ตอนนั้นก็ดีดี มันก็บิวอารมณ์ให้มันดีๆขึ้นมาได้ ไปอ่ะวันนี้ตั้งใจทำกับข้าวแบบ ให้แซ่บๆเลยนะให้เขากินนะ มังสวิรัติ อย่างเงี้ยมันก็ค่อยๆเริ่มสะสมอะไรไป แต่ต้องแววไวนะ เดี๋ยวเหมือนอย่างที่อาตมาว่าเราทำดีแล้วก็สวนกลับมาอีก เราก็ หุบปากไว้กัน เรื่องหุบปากนี้ก็เป็นวรยุทธ์ที่เยี่ยมเหมือนกัน อาตมาเคย ไปทำคอร์สเนี่ยคอร์ส4 5 ไม่ 6อันนี้นี่เป็นคอร์สที่ท่านอาจารย์หนึ่งนะท่านอาจารย์บินบนธีรจิตโต ท่านเป็นผู้ที่คิด4 5 ไม่ 6นี้ขึ้นมาแล้วก็ ทำ จัดเป็นคอร์สอบรมกัน3 วัน 7 วันอาตมาก็ เคยช่วงที่อยู่ภูผาเนี่ย แล้วก็ไป ท่านส่งไป ให้ไปทำที่นู่นที่นี่บ้างวังจันทร์พฤกษาก็เคยมา เคยไปทะเลทำไป หลายที่หลายแห่ง ครั้งหนึ่งไปที่ปฐมอโศกไป จัดคอร์สกับเด็กนักเรียนที่เขาจะจบม.6 ไปกับท่านโพธิสิทธิ์ ท่านโพธิสิทธิ์ก็ ทำหน้าที่เหมือนอาตมาเนี่ยนะแต่มาก็เป็นคู่ ไปร่วมกับท่านท่านอาจารย์หนึ่งท่านอาจารย์แนะนำให้ไปเป็นดาบคู่กัน ท่านผู้สิทธิ์ก็โอ้โหท่านเก่งนะมงคล38วันนี้วันอะไร วันที่2มงคลข้อที่2ว่ายังไง คบแต่บัณฑิตอะไรเงี้ยท่านเก่ง ท่านก็ เทศเล่านะหรือโต้ตอบกับ เด็กที่เข้ามาเข้าค่าย อาตมาก็ นั่งนิ่งๆเฉยๆฝึก ฟังเทโตไปแล้วก็ ฟังเข้าใจดีเด้อไม่ได้สอนไม่ได้แทรกเลย ปรากฏว่า ตอน ให้สรุปสุดท้าย มีเด็กคนหนึ่งเขาบอกว่า โอ้ประทับใจท่านดินไทยมากเลย ท่านนิ่งมากเลย <laughs> อันมาไม่ได้พูดเลย <laughs> พูดก็พูดนิดเดียวเท่ากับประทับใจว่าโอ้ยท่านนิ่งสงบดี ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ยิ่งเขาแรงมาเราก็ไม่แรงตอบ เขา โวยวายเรานิ่งเราสงบ แต่อย่าตาขวางนะ <laughs> นิ่งสงบฟังให้ความเข้าใจ อ๋อก็เป็น อย่างเงี้ย เขาก็สัมผัสได้ อาจจะเหมือนเด็กคนนั้นว่าโอ้โหประทับใจมากเลย วันนี้ แฟนเรานิ่งมากเลย สงบเนี่ยเธอไปทำอะไรมาเนี่ยอ๋อ สนใจโอ้ ไปนี่แหละเข้าค่ายโบสถศีลมาอ๋อเหรอดีเนี่ย <laughs> ไม่ต้องฝันขนาดอาตมาก็ได้นะ